เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มงคล เออมงคลโบ้ไปทิ้งก่อนลุง ลุง ลุงก่อนลุงลุงลุงเออ เนี่ยลุงนี่ชอบมากเลยนะสวนสัตว์ทั้งหมีทั้งสิงโตเลยนะครับลุงนี่หวดแม่งหมดเลยนะ ตัวไหนที่มาจากสวนสัตว์นี่ไม่ต้องห่วงฮะ ปั๊บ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 ลุงแม่งหวดอย่างเดียวครับ แน่ลุง ลุงทิมเข้าไปครับ แน่ลุงทิมเข้าไป ลุงแม่งไปเลยครับลุง โอ้โหแม่งไปด้วยเลยกูเออ เออ ปอง โอเคเต็มพอดี เคาน์เตอร์แม่งเลยครับ
太钝了，与你斗，还是这般费力损刀。
มีร่างสองด้วยเหรอวะ เอาอะไรมาเล่นนะกูอีกอะ นี่ของใหม่ใช่ไหมเนี่ย
这一把，方好。
อะไรก่อน อ๋ออีโต้ ตัวใหญ่เหรอ อ่ะมาตัวใหญ่ใช่ไหม แดกแม่งให้หมด ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อ่ะกันตายไปด้วย เฮ้ย จริงๆไม่ต้องกินกันตายก็ได้นะ Life Saver ยังมีอยู่นะครับ แต่กินไว้ก็ดีดูท่าทางมันเดือดกว่า เดี๋ยวนะเมื่อกี้กวดอะไรแป๊บๆมึงมีเลเซอร์ด้วยเหรอ เชี่ยมึงโกงวะ โอ้ยโอ้ยอือหือแม่งเอ้ย อะไรเล่า เคาน์เตอร์รู้จักไหมรู้จักโอ้โหแม่งเคาน์เตอร์ไม่ได้ด้วย เคาน์เตอร์ไปแม่งสวนได้นะครับ โอ้ย อือหือมึง แวบ มีทุกอย่างนะ ทั้งโกงทั้งขวานแล้ว นี่มึงเมากาววะเนี่ยมึงฟันไม่หยุดเลยนะเฮ้ย โบ๊ะตายหายซ่ายัง ยังไม่หายซ่าใช่ไหม โอ๊ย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 เจ็บเจ็บเจ็บเพี้ย แวบ แวบ ขวดโบ เดี๋ยวนะ แม่งเสียของฟรีเลยนี่หว่า โอ้ย เคลียร์แล้ว ได้ของมาแล้ว Heart at Ease นะครับ อันนี้เอามาเพื่อตีอาวุธนะครับได้คุณ steel มาอีกสองอัน เมื่อกี้เราได้ของมานะครับเป็น ของที่เราผ่าน challenge มา นี่ครับครับเป็นกระบองเขาบอกว่ากระบองนี้ดีมากเลยนะสุดมากนะครับ นี่นะครับก็เราจะได้ตัวนี้นะครับ Storm Fat หลง Staff เราจะไปอัปเกรดกันเนาะ เราจะอัปเกรดมันให้กลายเป็นกระบองสุดยอดผ่านทางบีชุยบี Staff ก่อนหน้านี้นะครับที่อัพมาจาก Willow Wood ไม้ดอยๆอันนี้นะฮะกระบองไม้ดอยๆนี้ แล้วเราก็มาเป็น Wind Bear เนาะแล้วก็ขยับมาเป็นเลด เซสไอแรดเซดไม่เลดเซดแรดเซด Staff นะครับแล้วก็บีชุยแล้วทีท่าว่าจะหยุดแค่นี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายเราก็ unlock ตัวนี้มาครับ Fanged Cyan Staff เป็นเขี้ยวมังกรนะครับเป็นพองเขี้ยวมังกรสีฟ้าน่าจะของลุงฟ้าเป็นรูปกระโหลกด้วยนะสวยใช่มันเพิ่มคีสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ Attack เพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับแล้วก็ถ้าการโจมตีไหนนะครับที่ใช้สี่ focus point คือใช้ focus point สี่เม็ดมันจะทำให้ติดธาตุ based on stance อ่ะติดแล้ว ไหนลองดูดิมันติดธาตุอะไรวะเอาธาตุแรกก่อน โอ้ยมันติดน้ำแข็งเว้ยอันนี้กระจายเป็นน้ำแข็งเลยนะครับ อย่างงองแงมงคลนิดเดียว ไม่เจ็บไม่เจ็บ อ่าทีนี้เป็นท่านี้นะครับ ติดไฟครับผมท่านี้ติดไฟ หยุด ให้กูลองแล้วเดี๋ยวนี้ โอเค รู้เรื่องครับ เป็นไรวะ สายฟ้านะครับดูที่สัญลักษณ์เป็นสายฟ้านะ เป็นสายฟ้านะครับเห็นเห็นสายฟ้าไหมเป็นสายฟ้าแค่ที่ตัวมันอยู่